สวัสดีวันอังคารเช้าสดใสของเราวันนี้นะคะ วันนี้น้ำมีแต่งรถเป็นรถ Attrage นะคะ มาดูแบบเดิมๆกันแล้วก็อีก 2 วัน จะมีการใส่ชุดแต่งเบาะหนัง แล้วก็เพิ่มอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ไปดูกันดีกว่านะ พาไปดูกันว่ารถอยู่ตรงไหนนะคะมา Xpander เราก็มีเยอะแยะนะคะ มีทั้ง Pajero Xpander นะคะ เยอะเลย Attrage ของเราจะอยู่ฝั่งโน้น ตัว Attrage ของเรานะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ สีขาว มาดูกัน ราคาจะอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ นี่คือ Attrage แบบเดิมๆนะคะ แล้วอีก 2 วันเรามาดูกันว่าความแตกต่างจากวันนี้แล้วก็อีก 2 วันจะเป็นยังไงนะคะ